สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ไซจะมาสอนวิธีทำ Filofax กันค่ะ ดูแล้วเหมือนยากนะคะ แต่ว่าไม่ยากเลย หลักการทำพื้นฐานก็คือการทำโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็เอาไปเสียบไว้ในสมุดที่มีกระดูกงูนั่นเองค่ะ โดยเราทำขึ้นมาเพื่อให้เราเก็บของเล็กๆน้อยๆเพิ่มได้ อย่างเช่นสติกเกอร์หรือเอกสารงานเป็นต้นนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือกระดาษ โดยลายที่สายเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Pink Panther หรือว่าสีชมพู Panther นั่นเอง กระดาษเป็นแนวนอนค่ะ มีความสูงก็ไม่ควรจะ ใหญ่หรือว่าเล็กเกินกว่าตัวเจาะรูแล้วก็สมุดของเรานะคะ เราจะทำออกมาค่อนข้างที่จะหนานิดนึง เพราะว่าเราจะได้เก็บเอกสารข้างในได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะต้องเตรียมเทปวาชิ ซึ่งตรงเนี้ยจะใช้เป็นสีเงินกับสีชมพู นะคะ มีดินสอ มีสติกเกอร์ตกแต่ง แล้วก็จะมีตัวกรรไกรนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องวัดขนาดนะคะ ว่าตรงไหนที่เราจะต้องเจาะรู ตรงไหนที่จะต้องพับ ค่ะ วางทับไปเลย แล้วก็ใช้ดินสอขีด ฟืบ โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะพับ กระดาษตามรอยที่เราวัดเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ พอพับเสร็จแล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดส่วนเกินออกนะคะ ค่ะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะตัด กระดาษข้างหน้าให้มันเยื้องๆ ให้มันดูเป็นโฟลเดอร์ค่ะ ทีนี้ก็ตามใจนะคะ ใครอยากจะตัดแบบตรงๆ หรือว่าใครจะตัดให้มันเป็นลูกคลื่น เป็นแบบอื่นก็ได้ ก็ลองไปปรับเอากันเองแล้วกันเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถแนบของลงไปได้แล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้เทปวาชิเนี่ยแปะ โดยให้มันเหลือขอบข้างๆไว้นิดนึงนะคะ ค่ะ ทีนี้ไซจะตัดแบ่งครึ่งสติกเกอร์มุมหนึ่งนะคะ เพื่อให้เราพับมุมเข้าไปได้ ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ตัดเนี่ย แปะไปแล้วมันก็จะเป็นนูนๆ มันจะไม่สวยอะค่ะ ค่ะ ตัดแบ่งครึ่งนิดนึง แล้วก็พับ เข้าไป ค่ะ พับเสร็จแล้ว ไอ้ตัวที่เหลืออยู่ก็ตัดทิ้งได้เลย ค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะพับกระดาษแล้วก็เอาเทวาชิแปะกับอีกฝั่งหนึ่ง ค่ะ แปะเสร็จแล้วก็พับมุมเข้ามาได้เลย ค่ะ เรียบร้อยทีนี้ก็จะใช้เทปวาชิแปะตรงก้นของกระดาษนะคะ เพื่อไม่ให้ เวลาเราเก็บของแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวของมันหล่นลงมา ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวยังไงทรายจะแปะ เทปวาชิอีกทีนึงให้มันรอบๆนะคะ เพื่อให้มันดูสวย พอแปะเสร็จแล้วก็ตัด ปึ๊บต่อไปก็จะเจาะรูนะคะ เล็งแม่นๆนิดนึงเนาะมันจะได้เวลาเราไปเสียบแล้วมันจะได้ไม่เบี้ยวไม่อะไรเนาะ เล็งแล้วก็กดเลยปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำสติกเกอร์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาตกแต่งอันนี้ก็แปะตามใจชอบเลย แต่ทรายขอเอานิดเดียวก็พอแล้วเพราะว่ากระดาษลายทรายเนี่ยมัน สวยแล้วค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้ Filofax ของเรานะคะใช้เก็บสติกเกอร์หรือว่าของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ทรายว่ามันค่อนข้างน่ารักแล้วก็ทำง่ายมากเลยอย่างที่ทรายทำให้ดูเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะมากมายด้วย นะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสอนทำ Filofax วันนี้หวังว่าทุกคนคงชอบไอเดียนะคะเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างเพื่อติดตามวิดีโอต่อไปนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ